สวัสดีค่ะผู้ปกครองคะวันนี้คุณครูจะมาแนะนำวิธีการเพิ่มรูปในอัลบั้มนะคะ วิธีการก็คือให้ผู้ปกครองเข้ามาในอัลบั้มกลุ่มไลน์ของเรานะคะ แล้วให้ผู้ปกครองเลือกที่ ขีด3ขีดนี้นะคะ พอผู้ปกครอง กดเข้าไปที่ขีด3ขีดนี้ก็จะปรากฏหน้าจอนี้ขึ้นมาค่ะ พอปรากฏหน้าจอนี้ขึ้นมานะคะ ให้ผู้ปกครองเลือกที่คำว่าอัลบั้มนะคะ พอผู้ปกครองกดคำว่าอัลบั้มเข้าไปนะคะ ก็จะปรากฏหน้าตานี้ขึ้นมา จะมีคำสองคำคือคำว่าโน้ต และคำว่าอัลบั้มเหมือนเดิมเลยใช่ไหมคะ ให้ผู้ปกครองให้มีแถบดำๆตรงนี้ อยู่ที่คำว่าอัลบั้มแบบนี้นะคะ ทีนี้นะคะก็จะมีอัลบั้มที่ผู้ปกครองสร้างเอาไว้หลายๆคนเลย หลายๆอัลบั้มเลย ตามชื่อบุตรหลานของท่านเลยนะคะ ทีนี้นะคะ พอเวลาที่มีการอัปเดตข้อมูลเนี่ย ข้อมูลใหม่ๆจะอยู่ด้านบน อย่างเช่น เด็กหญิงโชติกาเพิ่มรูปเข้ามา เด็กหญิงโชติกาก็จะอยู่อัลบั้มด้านบนนะคะ ถ้ามีเด็กชายสุวพิษเพิ่ม เด็กชายสุวพิษก็จะอยู่ด้านบน แล้วเด็กคนอื่นๆก็จะถูกดันลงไปอยู่ข้างล่างนะคะ ทีนี้คุณครูรบกวนผู้ปกครองเลื่อนหานะคะ เลื่อนหาชื่อบุตรหลานของตัวเอง อันนี้คุณครูต้องการจะเพิ่ม ข้อมูลของเด็กชายรณกิจลื่นภาค เด็กชายรณกรลื่นภาคแดนนะคะ แต่เข้ามาแล้วเนี่ย คุณครูเจอเด็กชายรณกิจก่อน คุณครูก็ต้องเลื่อนหา เอ๊ะ เด็กชายรณกรอยู่ไหนนะ เจอแล้วค่ะ พอเจอแล้วก็ให้ผู้ปกครอง กดที่ อัลบั้มรูปของ ชื่อบุตรหลานของท่านที่ต้องการจะอัปเดตข้อมูลลงไปนะคะ คุณครูก็อัปเดตข้อมูลของเด็กชายรณกร พอคุณครูกดเข้าไปที่เด็กชายรณกรลื่นภาคแดน ก็จะมี เขาเตือนเราว่าเนี่ย อันเนี้ยเป็นอัลบั้มของเด็กชายรณกรลื่นภาคแดน ถ้าเราเลือกอัลบั้มถูกต้องแล้ว เราก็ เพิ่มรูปลงไปได้เลยค่ะ โดยการกดที่เครื่องหมายบวกตรงนี้นะคะ พอกดที่เครื่องหมายบวกเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็จะไปที่หน้าตาของ อัลบั้ม รูปในโทรศัพท์ของเราที่เราถ่ายรูปเอาไว้นะคะ ให้เราเลือกรูปที่เรา จะใช้ เอาลงในอัลบั้มนะคะ พอเลือกได้แล้วนะคะ ให้เรากดคำว่า ต่อไปค่ะ พอเรากดคำว่าต่อไปปุ๊บ เขาก็จะบอกเราอีกทีหนึ่งว่าเราจะเพิ่มรูป 3 รูปเนี้ยลงในอัลบั้มของเด็กชายรณกรรื่นภาคแดนใช่ไหม ถ้าเกิดเราเช็คชื่อด้านบนแล้วว่าตรงกับชื่อบุตรหลานของเรานะคะ ให้เรากดคำว่าเพิ่มได้เลยค่ะ พอเรากดคำว่าเพิ่มปุ๊บนะคะ เขาก็จะเพิ่มรูปไปให้เรานะคะ นี่ตอนนี้รูปที่เราเพิ่งเพิ่มเข้ามาแล้วนะคะ ทีนี้เราย้อนกลับไปดูนะคะว่ามันจะมีการอัปเดตในหน้ากลุ่มไลน์ของเราแบบนี้ ว่าเราเพิ่งเพิ่มรูปไปนะ แบบนี้ค่ะ อันนี้ถือว่า